ตกได้ตกดีกำลังสิตกมาอีกแล้วพี่น้อง ตกดีคักดีแน่พี่น้อง ฝนบ้านยายรัติมัดหมี่ปีนี้พี่น้องตกแล้วตกอีกพี่น้องบาได้เสียมือสองมือก็ตกอีกแล้วพี่น้อง หมอกคุณนัวคุณนัวมาอีกแล้วพี่น้องลิ้นแซงแสะแซงแสะอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ถ่ายบรรยากาศแบบฝนตกสู่เบิ่งพี่น้อง เข้าค่อย ฝนดีคักหลายพี่น้องหญ้าก็ท่วมพี่น้อง ดอกหญ้า จักได้เป็นหญ้าได้เป็นเขาพี่น้อง ฝนตกดีคัก แต่ว่าข้าวก็บ่งามพี่น้อง ท่วมแล้วท่วมอีกแล้วฝน น้ำก็ได้ ฝนดีๆหญ้าก็ยังได้หลายอยู่พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งไปจั่งซั้นน่ะพี่น้อง ฝนตกปีนี้ฝนตกดีมากเลยนะคะ บรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาสู่เบิ่งพี่น้อง หุ่งกับพวงกำลังเป็นหน่วยพี่น้องปิดกินไปเรื่อยใหญ่มาเรื่อยๆพี่น้อง
ของมึงหลายแท้คือว่า
ปิดแต่ข้างเดียวข้างหนึ่งบ่ปิดพี่น้อง หุ่งพวงกำลังสิเป็นหน่วย